พอโคตรแม่ มันบวกกันอยู่อ่ะพี่
พี่เบอร์หนึ่ง
Triple kill.
ยูมิ
อะไร
ตัวมาใหม่
อามุอามิ
เออเอาที่เธอเอาที่พี่สบายใจ
พี่พี่เบอร์หนึ่งพี่มันเจ็บแล้ว
ยูมิอามุ
หัวกรอบพี่เลย
<laughs> พี่ชายเลย
อืม
โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
อะไรจะขนาดนั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาเล่น
สูดน้ำมูกเหรอจ๊ะ
คือท้อเลยแต่งตัวเหมือนผัวเก่า
เออได้เลยเลยมากดผัวเก่านี่ใครผัวเก่ามึงเหรอ
อืมกูอยากได้สาวอ่ะสาวออก
ผัวเก่ามึงเหรอ
อะไรไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
นี่ไงเห็นไหมรถไฟรถไฟแบบรถรถไฟรักฉันอะ
อีโม
คือวันนี้ทะเลาะกับลิ้นตัวเองไปประมาณสามสี่รอบแล้วเชื่อไปใครจะพูดว่าแบบคนคนหนึ่งอะจะทะเลาะกับลิ้นตัวเองแบบบ่อยขนาดนี้อะทุกวันเลย
มึงลงไหนเนี่ย
กลาง
บิมาซากิ
ไฮไลท์บนหลังคาพอทนฟุตบอลบนหลังคาพอเลย
Heads up! Enemy dropping close.
กี่กี่บ้านแอลผมเว้ยมีมีตัวมีตัวข้างบน
ถือคิง บ้านแอลตบ
Got a gun!
ค่ะ
กันหลังเซเว่นตบฮะหลังเซเว่นปิด
อะไรคือเซเว่นตกนะอู้หมูออก
อย่าให้มีครั้งที่สอง
หมูร้อง
Need equipment.
เชื่อไปใครจะพูด
พี่พี่
มีตัวมีตัว
คนคน อยู่ด้านบน
เอาคิวเลยครับตานี้ผมจะไม่ซื้อคิวเอ้ยผมจะไม่เอาคิว
เออเดี๋ยว ฉันจัดการให้แล้ว บ้าน L บ้าน L มีบ้าน L มี
เอาไหนอะ
โอ้ย L L L ฝั่งนู้น
ได้ครับเดี๋ยวออมให้นางงับอ้วน
Need equipment.
ฮับอ้วนฮับอ้วนอะไรวะพี่
ล้ม
ฮับ
อ้วน
อีดอก
อ้วนฮับอ้วน
พ่ออ้วนแม่
อะ
ฮะ
อะ
Head there.
ฮะฮะไม่มีอะไรคนไทยรักกันเนี่ย <laughs> คนไทยรักกันดี โอ้ยโอ้ย
ทำไมทำไมหนูถึงเรียกอ้วน
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าเคยเรียกเคยเรียกไอ้ควายแล้วโดนเปิด
ไม่แปลกใจอ่ะคนอย่างมึงอ่ะ ตรงตู้ชุบมีตัว
แซงหีแม่มันกูไม่สนกูไม่แคร์
ใช่
มาช่วย
ใช่ใช่ใช่
มาช่วยก่อนจ้าผมหิวคิวค่ะ
คนไหนวะ เนี่ยผมวิ่งตามเบอร์สามมันเนี่ย
เอาวิ่งตามผมทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมจะไม่แตะขอบฟ้าปัญญาอ่อน
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยคนคน
อยู่ในบ้าน
อืมเห็นแล้วพี่พี่เปิดมันทำไมอ่ะ เพราะไหนกูไหล
พี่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 
Need equipment.
มันมันมันเมื่อกี้มันออกมา ขึ้นเท้า
เอ้า
Skill on cooldown.
Double kill.
บนเขาอีก สาม
ที่ไหนอะพี่ไม่เห็น
สองตัว
อ๋อพี่เห็นแล้วโอ้โหพี่ไปละ
โอ้ยกูยิงไม่โดนเลยอะเอามีบ้างมือถือโคตรลื่นลื่น
ขอโทษครับแอบมองไม่เห็น
เฮียโคตรคม ผมโคตรโคตรโคตรพอโคตรแม่ มันบวกกันอยู่อ่ะพี่
พี่เบอร์หนึ่ง
Triple kill.
ยูมิ
อะไร
มีตัวมาใหม่
ตะมุตะมิ
เออเอาที่เธอเอาที่พี่สบายใจ
พี่พี่เบอร์หนึ่งพี่มันเจ็บแล้ว
ยูมิตะมุตะมิ
Quadra kill.
ผม
เออเออ
เจอคนนะผมเจอคนนะ พี่ช่วยผมหน่อยพี่ช่วยผมหน่อย
Dominating.
พี่ช่วยผมหน่อยพี่
Need equipment.
จบตอนนี้กูพร้อมรบเพื่อนพี่เลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่
มีอีกตัวมีอีกตัว
พี่เจอคนเยอะจังว่าตรงนู้นอะ
น่าจะตี้มันตัวสุดท้ายแล้วหรือเปล่า อยู่บ้านบ้านบ้าน
บ้านบ้านบ้านไหนบ้านไหน
บัญชีสี่เก้า
อยู่กันโคตรไกลแล้วบ้านไหนบ้านไหน
บัญชีสี่เก้า
มันไปฝั่งโน้นแล้ว
ชุบด้วยชุบด้วย พี่ชุบผมหน่อย
เออเดี๋ยวกูชุบ
Need equipment.
พี่ชุบผมหน่อย
เจ็บเจ็บเจ็บ
กูแบนใหม่ได้ปะวะเนี่ย
Team Wipeout.
เยส
เรียบร้อย
ตึงว่ะ
อยากไปรถไฟบอสป่ะพี่
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวนี้
E I E I O
เฮ้ยพี่คนน่ะ นี่หน้าผมอ่ะ
Go for the arsenal.
ไม่รู้ไม่เห็น
Go for the arsenal.
โอ้
อ้าว
เฮีย
เอา
ไม่เป็นไรชุบได้ค่ะ
สองต่อสามตัวพี่
แล้วมาเก็บของตรงนี้ได้นะของตึมเลยอ่ะ
ไอ้คือไหน
ไอ้ดับหน้าผมเนี่ย
Arsenal unlocked.
พี่ของเจอคนเต็มเลย
มีเอ็ม แปดไม่ใช่ เอ็ม แปดเอ่อปืนอะไรนะ ปืนอะไรอะร้อยนัด ออมเล่นเปล่าออม
อยากได้อยากได้ เก็บให้หน่อย
Not being hunted.
นะ อะไรคือปก
อืม ไม่น่า เดี๋ยวดูไม่เห็น
โอ้ย
ร้อยนัด
ได้หรอไม่ติดอ่ะ หารถเข้าวงก็ได้นะพี่
อ๋อ
เบอร์หนึ่งก่อนก็ได้นะ อ่ะ ดี เสียงนกฮูกร้องเหรอ
ใครอ่ะ
เสียงนกฮูกร้องเหรอแบบโอ้ฮูก นี่จังหวะได้เลย
พี่ข้างหน้าผมมีสองตัว
ได้ได้
มีตัวของตัวเองนะ เดี๋ยวพี่ สวยพี่ตาย
อ่า
Capturing the defense airdrop.
ตัวข้างหลัง
Enemy spotted.
หนูตายแล้ว
ระเบิดไหน
เสียงนกฮูกบ้านใครวะ
มีตัวเดียว เนี่ย
พี่นาระวังพี่นาพี่นาวิ่งลงมาพี่นาระวัง ยังมีตัวอยู่หลังต้นไม้อะสีเหลือง
Head there.
ข้างบน ลูกออกกับแม่
พี่เบอร์สองเขาอยู่ปะเนี่ย
Capturing the defense airdrop.
ล้มล้มล้ม
หลังหลัง
มีสองทางมีสองทาง
ผมไม่มีที่อัพเกาะว่ะ
ไม่มีเหมือนกัน
Capturing the defense airdrop.
เอ็กเอ็มแปดไม่ใช่เอ็กแบบร้อยนัดร้อยนัดเอ็ก
ใช่
ตอนนี้เหลือ ตัวข้างล่าง
เหลือประมาณห้าตัวเอ้ยเหลือประมาณสี่ตัวนี่
เหลือประมาณเหลือสี่ตัวสี่ตัวคนละตี้หรือเปล่า
ไม่น่าใช่ที่เดียวกันไม่ใช่ที่เดียวกัน
ใช่ คนละตี้คนละตี้ พี่ว่าสองพี่ลองขึ้นเท้า
โทรก้อนหน่อย
สองตัวพี่นาพี่นา
โอ้โหทำไมแรงจังอะ
หลังมึงมาเพื่อน
อะไรอย่างน้อยก็ได้ที่สองอืมไม่ไก่กานะจ๊ะ
ใช่